สวัสดีครับ ที่ดินหนองจอก รับถมที่รับสร้างบ้านและอสังหาริมทรัพย์ทั่วไทย วันนี้นะครับผมก็ได้พามาดูแปลงใหม่นะครับ แถวตำบลนาเริก อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี เนื้อที่ประมาณ สิบ ไร่กับ สาม งาน ที่เนื้อกว้าง สองร้อย เมตร ลึก เก้าสิบ เมตร นี่นะครับ ที่สวยครับ เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม สนใจสอบถามได้นะครับ แปลงนี้ ติดถนนลาดยางครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับ พร้อมโอนนะครับ แปลงนี้ ติดถนนลาดยางเลยนะครับ หน้ากว้าง สองร้อย เมตร สนใจสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า สี่ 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 หนึ่ง หนึ่ง หรือติดตามเพจซื้อขายที่ดินหนองจอก กรุงเทพ รับถมที่รับสร้างบ้านและอสังหาริมทรัพย์ทั่วไทย ขอบคุณครับ